ครับสวัสดีครับมาดูรถ ซูซูกิโรเยนนะครับ รถคันนี้ นะครับผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านสูบ นะครับ อัดก้านใหม่ตีปอก นะครับ เฉพาะเครื่องนี้ก็ ทำเปลี่ยนลูกสูบแหวนก้านนะครับ แล้วก็ปอกสูบ ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ แกนสตาร์ทแกนเกียร์ นะครับ ก็น้ำมันเครื่อง ซีลนะภายนอกก็มีซี่ลวดนะครับ มีซี่ลวดก็มีพ่นสีเก็บงานให้ นะครับ เจ้าของ เปลี่ยนฝาครอบแฮนด์ ตัวหน้าตัวหลังนะครับ เปลี่ยนไฟหน้า ครับ สำหรับ Suzuki Royal ทำเครื่องใหม่ นะครับอันนี้ผมรีวิวให้ดูนะครับ ก็ประมาณการคร่าวๆก็จะมีทำ ตกแต่งสีภายนอกด้วยนะครับไอตัวฝาครอบกาบตัวนอกนี่ไม่มีมานะครับ ไม่มีมานะครับสภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นนะครับดูใกล้ๆก๊อกน้ำมันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นะครับสีพ่นใหม่หมดตัวเครื่อง นะครับ เบาะก็หุ้มใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้ฟังดูเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูระบบไฟก่อนระบบไฟติดหมดนะครับระบบไฟ ไฟเลี้ยวติด ติดหมดเลย นะครับ มาดูแต่ แต่ก็ดัง นะครับสภาพโดยรวมเดี๋ยวจะมาสตาร์ทเครื่องดู นะครับ ครับ นี่ก็คือ เสร็จแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่มี อุปกรณ์ภายนอกตัวครอบตัวอะไรไม่มีนะครับฝาครอบ ครับ ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม